ผีดิหมายความว่ายังไง หมายความว่ายังไง
เพิ่นคล้องดึงไว้เลย
บ่
แบบใดครับ
เดี๋ยวไปวุ่นยังว่า
โอ้ครับผมครับ
ไป
ครับ
ปล่อยเพิ่นน่ะตัว
ข้ามได้แล้ว
ครับ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยครับ พี่น้องพากันถือไม้เท้าเข้ามาเนาะครับผมแต่ว่าทางดอนกำส่งสัญญาณว่าอย่าถือเข้ามาย่านว่าสั่นครับอยากจะบอกดอนกำแล้ว หรือว่าก่อนหน้านี้ก็บอกแล้วว่ามาดีครับผมมาด้วยความหวังดีปรารถนาดีกับดอนกำครับท่าน
เอาทูบมาไปบุเอาน้ำแดงไม่ไปบุ อยากน้ำแดง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาทุกท่านครับผม บุญผลาและก็พระอาจารย์ มาปลดปล่อย วิญญาณ และก็มาตามคำสั่งพ่อปู่ศรีสุโธครับผม มาปลดปล่อยดวงวิญญาณที่ถูกกักขังครับ ตั้งแต่พ่อปู่ศรีสุโธ ได้สั่งลงโทษไว้ แล้วก็มีหลาย อย่างครับผมที่ลงโทษไว้ตรงนี้แล้วก็รอฟังร่างพ่อปู่ศรีสุโธสิเว่าว่าจังใดครับพี่น้องเรียนเชิญทุกท่านติดตามครับ
พอเขียนไปเด้
ไอแดงน้ำบ่มากดิ บ่น้ำบ่ น้ำแข็ง
นี่ไงขึ้นวังนาคีให้มาเอาของที่นี่ของข้า <laughs> มาเอาสมบัติตัวเองอีกแล้ว
อืมครับผม
มี
ครับ
อันนี้ได้สันแม่ อันนี้ขนม
เดี๋ยวก่อนสิข้ายัง ไม่ได้ทำอะไรเลย
กาสาวกาสายติติครวะครวะพุทโธ นังราโมโตภควาติติติตวาหะกโรวัฒนังคตาเยติ สัจวัจเจนะพุทโธภควาติติสวายะนมวรนังคัตโตภควา อิทิมาวรนังพุทโธภควาติยสยมังคลนังพุทโธภควาติติสวายะนมวัฏานังกเรติมุทา นังทิสีระวิติมังคลนังพุทโธภควาติ ธัมโมภควติสังโฆกรวติพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิด เปิดอุกาสะเปิดธรรมาสะเปิดสังฆะอัตตะระ ติวายโยภควาตุสัมมาวัฏนังอัปปตพุทโธภควติ ติวายโยภควาสนังพุทโธภควติติสวายะตะนันโตภควติติสมพุทธานังกะเรตพังมหาวัฏนังกะโรปัตนัง สาธุ
เทียนล่ะ จุดตรงไหน เทียนสี่ทิศ
ทำไม ทหารเอก เทียนจุดสี่ทิศ ทหารเอก จุดเทียนสี่ทิศครับผม ครับผม
เทียนใหญ่นะ
ครับ
ปากให้อยู่
มีผู้ข้ามาปลดปล่อยดวงวิญญาณของปู่ศรีสุทโธ ย่าศรีปทุมมา อุกาสายเวติ เทวิวัณณาตโต ติเทวดาเจ้าเทวา พุทธานังกะโรมาตติกิติสะ สะทวาพุทโธ ธัมโมวิโรปะกะรัตติติวิชานัง โสโสวิโยกาสายติติตวา ยะธัมโมปะริเตเตชะสะตวา ยะสีวลีทนังกะโรมะ สาธุโน ภันเต อิเกตวิโว ธัมมะระโน พุทโธ วะอัตถติ เตนะสาธโวเม สุนันโตติ เตชัง มรณาพุทโธติ ธัมมานังกะลิเต นันติเตชัง มรณังพุทโธ เวทิสัตถาติ เทวิชานา พุทโธบังเกิด ธัมโมบังเกิด สังโฆบังเกิด พุทโธเป็นจริง ธัมโมเป็นจริง สังโฆเป็นจริง พุทธนานัง พุทโธภควาติติ แม่ มาไหว้อยู่ มาไหว้พวกข่อยเนาะ ข่อยบ่ได้ไหว้ <laughs> ผ้าเหลืองบ่เป็นหยัง นั่น
ปล่อย
ปล่อย ปล่อย ปล่อย
ปล่อย ปล่อย ปล่อย
เออ
อยากตรงนั้นเนาะ ยากกันบ่มีไผมาให้ก็
ปล่อยเลย
เรียนต้มขนม
อิ่ม ใส่ธูปคนละเก้าดอก เก้าดอก
เก้าดอกสิ
นู่นนี่เก้าดอก นู่นเก้าดอก
จุดเร็ว ขอเอาน้ำไม่หยาดคนนึง
แม่ นี่นั่นน่ะ ไอ้จุดนี้
จุดนี้
ดอกนึงที่มันเป็นอะไร เอาน้ำมาขวดนึงหนู
น้ำหยาด จุดธูปเก้าดอกกันเลย ทุกคน คนไหนตามมาเอาเก็บกัน
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อายัญจะ โข ทักขิณา ทินนา สังฆัมหิ สุปะติฏฐิตา ทีฆะรัตตัง หิตายะ สัตถานะโส อุปะกัปปะติ โส ญาติธัมโม จะ อะยัมปิ ทัสสิโต เปตานะปูชา จะ กะตา อุฬารัง พะลัญจะ ภิกขูนะมะนุปปะทินนัง ตุมเหหิ ปุญญัง ปะสุตัง อะนัปปะกันติ อิทังโน ญาตินัง โหตุ สุขิตา โหตุ ญาตโย ขอเดชะทั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูบาอาจารย์ ทั้งรู้สมิตสมิกัน ทั้งคนรักสมัครใคร่ ขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัญ มีพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาฬ ท้าวโลกบาลทั้งสี่ พระภูมิเจ้าที่ นางพระธรณี พระเพลิงพระไฟ พระแม่โพสพ พระแม่คงคา ตลอดสรรพสัตว์ทั้งหลาย ดวงวิญญาณทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ก็ขอให้พ้นทุกข์ ที่ท่านได้สุขก็ขอให้สุขยิ่งไป มื้อนี้ข้าพเจ้ามาปลดปล่อยดวงวิญญาณที่เพิ่นอยากไปเกิด อยากไปขาน ขออัญเชิญไปเกิดไปขาน ด้วยนะโมพุทธายะ โอมสิทธิสมาพุทโธ ภควาติติ สวาหายะ นามราชานังพุทโธ ภควาติติ สาธุ สาธุ ปู่เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าภูมิเจ้าสถานที่นี่ ขอให้มีความสุขความเจริญ คิดสิ่งไหนสิ่งไหนสำเร็จ สำเร็จด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ธนสารสมบัติทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ
ธุ
ม่วนปูชูสามลูกม่วน เลยแต่ว่ากองเรื่องเด้
อ๋อนิมนต์ปู่ว่าจังไดควบคุมสถานที่แห่งนี้ เว้าสู่ฟังแหน่
อะไรขาดอิหยังอยากได้หยังบอกมา โอ้หูแล้ว
อยากมาปลดปล่อยนักโทษที่นี่ที่ข้าจองจำเขา และล่ามโซ่ และขังคุกมืดและประหาร ที่ข้าบริวารทำผิด เขาเลยจากไปพบปุดภูมิ อยากไปเกิดไปขานภพใหม่ภูมิใหม่ แต่ยังไม่มีใครมาทำให้ วันนี้เป็นวันดี ที่ร่างสังขารให้ได้มาทำ เพราะเขามีพลังวิเศษกับปู่ฤาษีตาไฟ มาช่วยกันเปิด และปลดปล่อยเราวิญญาณ ที่ข้าพเจ้าเคยจองจำเขาไว้ตั้งอดีตชาติ ข้าพเจ้ามาทำหน้าที่ และขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายณที่นี้ จงโปรดอภัยทานและยกให้องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ข้ากระทำเช่นนี้ มันเป็นกษัตริย์คืนคำไม่ได้ ผิดคือผิด ถูกคือถูกที่ต้องลงโทษ ไม่งั้นใครจะนับถือกษัตริย์นาคาธิบดีศรีสุโธที่เป็นใหญ่ในคำชะโนดและอุดรธานี ไม่ได้ สัจจะคือสัจจะ นั่นแหละธรรมคือธรรม ไม่ใช่ของเล่น วันนี้ดีใจมาก ที่มีคนบุญบารมีมาทำให้ข้าแล้ว ข้าอยากไปผุดไปเกิดและให้เรานักโทษที่ข้าทำโทษเขาอดีตชาติ นานแสนนานเป็นถ้ำเมืองบาดาลขังคุก จองจำเขาทั้งนั้นตรงนี้ เป็นแดนประหาร ก็ใช่ เลยวันนี้เป็นวันดี ให้ไปปลดปล่อย ให้ทำสำเร็จ สุดท้ายร่างสังขารข้าตามเก็บงานให้ข้า ข้าดีใจมาก วันนี้ได้มาเชิญ ไปสถานที่วังนาคา หรือวังปู่นาโค กับปู่ฤาษีตาไฟ ที่ประสานงานเผชิญเปิดขุมทรัพย์ทองคำวังนาคา วันนี้ตอนเย็น วังนาคีก็ไปเปิดอัญเชิญ วันนี้ก็มาตรงนี้อัญเชิญ ทุกหมู่เหล่าพญานาค ไปฟังสวดมนต์และถวายดอกไม้แดง ให้ทุกๆคนที่เป็นบริวาร เอามาสร้างพุทธศาสนา ให้กับองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ไปภายภาคหน้า ชั่วลูกชั่วหลานนิรันดร์กาล วันนี้ข้าก็มีอิสรภาพที่จะไปไหนมาไหนได้ เป็นความทุกข์มหันต์ที่ลงโทษเขา ไม่ใช่ว่าไม่อยากทำ ไม่อยากทำเขา แต่เขาทำผิด เป็นเยี่ยงอย่างไม่ดี ก็ต้องทำ ถึงเวลาต้องมาถอนคำสาปและเปิดภพเปิดภูมิ
บัวขาว
เราพญานาคและนักโทษ ขออัญเชิญไปวังนาโค ตอนเย็นไปสวดมนต์รัตนศีลถวายให้กับองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า และอริยเมตไตรที่จะสร้างพุทธศาสนา ไปเปิดทองคำด้วยกันตอนเย็นที่ขุมทรัพย์ทองคำอีกครั้ง
อืมมันมีไผเตรียมขันห้าขันแปดมาให้เลยเนาะ
ใช่ เตรียมไปให้แต่ปู่ไงก็ไม่คิดว่าถ้ามาไม่ทันเขาจะมาพรุ่งนี้ก็ค่อยแต่งขันห้าขันแปดมาให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวตอนเย็นเรา
ก็คือเอาน้ำแดงว่าง
สี่ทิศ
สี่ทิศเลย
มันได้แค่3ทิศกับน้ำ
บอนี้เออไม่เป็นไร
นี่
ก็เอาไปสามทิศนะแล้วก็ขนมไปแจกเขาข้างนอก
ไปเอาไปวางแล้วก็ไปแจกน้ำเราสาโทไปวางทุกทิศทุกนั่นเลย
ไป จบพิธี สาธุปู่จ๋า ไป เดี๋ยว
เอาขนมไปวางแจกเขา
ลูกหลานสิมาสวดมนต์ให้ได้คืนดอก นี่ สิให้ลูกหลานไปสวดคืนไหนก็ไปอันนั้นมาเด้อ
ไปนิมิตเด้อ ลูกหลานที่มาสวดให้ เดี๋ยวที่แจ้งให้ขันห้าขันแปดมาให้ก็แล้วเนาะปู่ฤาษีเนาะ เพิ่นอยากได้ขันห้าขันแปดดอกดาวเรือง เฮาก็บ่ได้หยังสักอย่าง เอาไปวางไว้ เอาไป วางเลย วางเลย ข้างหน้าเด้อ ปากทางนำ เอาขนมไปห่อนึงนำ ปากทาง
ปากทางขนมไปห่อ
อิมินา <coughs> อิมินา ปุญญกัมเมนะ อุปัชฌายะ คุณุตตรา อาจาริยูปการา จะ มาตาปิตา จะ ญาตกา ปิยา มะมัง สุริโย จันทิมา ราชา คุณวันตา นราปิ จะ พรหมมารา จะ อินทา จะ ตุโลกปาลา จะ เทวตา ยโม มิตตามนุสสา จะ มาชะตา เวริกาปิ จะ สัพเพ สัตตา สุขี โหนตุ ปุญญานิ ปะกะตานิ เม สุขัง จะ ติวิธัง เทนตุ ขิปปัง ปาเปทะโว มะตัง อิมินา ปุญญกัมเมนะ อิมินา อุททิเสนะ จะ ขิปปะหัง สุลภเภ เจวะ ตัณหุปาทานะเฉทะนัง เย สันตาเน หีนา ธัมมา ยาวะ นิพพานะโต มะมัง นัสสันตุ สัพพะทา เยวะ ยัตถะ ชาโต ภะเว ภะเว อุชุจิตตัง สติปัญญา สัลเลโข วิริยัมหินา มารา ละภันตุ โน กาสัง กาตุญจะ วินิเยสุ เม พุทธาธิปะวาโร นาโถ ธัมโม นาโถ วารุตตโม นาโถ ปัจเจกพุทโธ จะ สังโฆ นาโถ ตโร มะมัง เตโสตตมานุภาเวนะ มาโรกาสัง ละภันตุมา สาธุ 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 สาธุ
ข้าพเจ้าได้ตามสร้างกายวาจา อีกทั้งน้ำใจเลื่อมใสศรัทธา วันนี้จงมาอวยผลบันดาลแห่งครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ข้าบิดามารดาญาติกาวงศ์วานจงเกษมสำราญเลิกจองเวรไป สุริยันจันทราองค์พระราชาผู้ผ่านภพไป มีพระคุณทุกรุ่นทุกวัย เชิญรับเอาไปแต่ล้วนส่วนบุญอินทร์พรหมยมยักษ์เสื้อเมืองเรืองศักดิ์ทรงเมืองการุณเพื่อนฝูงทั่วไป ได้อุดหนุนเทพผู้ทรงคุณจตุโลกบาลมนุษย์และสัตว์คู่แค้นเคืองขัดจองเวรล้างผลาญตีด่าข้าไว้ด้วยใจเป็นปัน เกษมสำราญเลิกจองเวรไป เชิญรับกุศลที่ข้าแผ่ผลอุทิศส่งให้และจงสำราญเบิกบานกายใจ กว่าจะได้ถึงพระนิพพานพร้อมคำอธิษฐานที่ว่ามานี้ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นใหญ่จงเป็นพึ่งกำจัดเวรภัยอันตรายใดๆ ปรับเท่านิพพานเทอญ ข้าพเจ้าตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนทำงานการทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิ
สาธุ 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 เป็นไงปู่ โอ้
เชิญเข้าไป ฟังพระสวดมนต์
จ้า
เขารับรู้แล้ว
อ่ะ นิมนต์ปู่ ไป กลับตัวเฮา ครับ เพิ่นส่งสัญญาณแล้ว ครับ เพิ่นส่งสัญญาณแล้ว กลับกันเด้อ สถานที่ดอนกำแห่งนี้ครับผม ลูกหลาน บุญผลา พาโชค แล้วก็ร่างพ่อปู่ศรีสุโธ ที่เป็นกายทิพย์และมาซอยพยุงอุ้มชู ให้ไปผุดไปเกิด ไปหม่องภพภูมิที่ดีๆ สาธุ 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 ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผม ฝากกดติดตาม ซับสไครบ์ กระดิ่งแจ้งเตือนทั้งช่องเพื่อบ่ให้พลาดคลิปดีๆ เด้อพี่น้องเด้อครับผม ขอกำลังใจแน่เด้อครับผม คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องครับ ขอลาดอนกำสถานที่แห่งนี้สะก่อนเด้อครับผม โอกาสหน้าฟ้าใหม่ค่อยพ้อกันอีกครับ พี่น้องครับ บ่แล้วหรอกครับ หลังจากออกมาแล้วร่างของพ่อปู่ศรีสุโธก็ได้เดินกลับย้อนเข้าไปในดอนกำอีกครับผม ผมก็ต้องเดินตามครับผม ไปชมไปเมืองว่าลืมอีหยังไว้ตรงนั้น หรือว่าดอนกำจะให้หยังครับ ติดตามชมครับท่าน ใช่ครับ ขอมึงนะ
ที่กระโดดน้ำวังนาคีสีขาว ได้กลับมาเอาที่นี่ ท่านพลายไว้ให้
ครับ ครับ สาธุครับผม
หน้าให้ไปวังนาคีก่อน